สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพื่อนพาดูรายการจะพาทุกท่านนะคะ ไปรับชมหนังในรอบเดือนนี้กันค่ะ อยู่กับดิฉันนะคะ ภาคินค่ะ
และผมกัสครับ
รับหน้าที่เป็นพิธีกรรายการในวันนี้นะคะ
สำหรับปีนี้นะครับมีหนังที่น่าสนใจหลายเรื่องเลยนะฮะ
ค่ะ
ก็พวกเรานะครับได้คัดสรรหนังที่ควรค่าแก่การเข้าไปรับชมในโรงภาพยนตร์กันมาแบบจัดเต็มเลยฮะ
จริงค่ะ จะมีเรื่องไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ
สำหรับเรื่องแรกนะครับเรื่องธี่หยดสองนะฮะว่ากันด้วยเรื่องราวของแย้มนะครับน้องสาวของยักษ์นะฮะที่ได้ตายไปจากเหตุการณ์ในภาคแรกนะครับยักษ์นะครับจึงออกตามล่าและค้นหาต้นตอต้นกำเนิดของผีปอบนะครับที่คอยกัดกินชีวิตของผู้คนมาเนิ่นนานนะฮะและเพื่อความสงบสุขของครอบครัวของยักษ์เองด้วยนะครับภาพยนตร์ธี่หยดนะครับมากไปด้วยกระแสนะครับเพราะว่าได้นักแสดงนำอย่างณเดชน์นะครับมาแสดงอีกด้วยนะครับเรื่องราวจากกระทู้พันทิปนะครับสู่ภาพยนตร์หนังที่มีคุณภาพนะครับเรื่องราวจะน่าสนุกน่าติดตามแค่ไหนสามารถไปรับชมได้ในโรงภาพยนตร์นะครับตั้งแต่วันที่ สิบ ตุลาคมเป็นต้นไปได้เลยนะครับเป็นไงฮะ
จริงค่ะพอดีได้มีโอกาสได้ไปรับชมในโรงภาพยนตร์มาแล้วนะคะ ก็เรียกได้ว่าสนุกมากๆเลยนะคะแบบว่าลุ้นกัน
ลุ้น
มากๆจริงๆนะคะว่าแบบว่าจะเป็นยังไงต่อนะ
ใช่แล้ว production เขาก็ดีมากนะ
จริงค่ะ
มีคุณภาพมากๆนะครับ
ไม่ spoil ดีกว่าไปรับชมกันในโรงภาพยนตร์กันด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะ
ให้เย็นเหมือนฟักให้หนักเหมือนหินอยู่กินกันจนแก่เฒ่านะลูก
ขอน้องกูไปแล้ว
อย่าเอามาคืนแล้วกัน
ผมจะรักจะยกย่องให้เกียรติหยาดจนกว่าความตายจะมาพรากเราจากกันครับ
เมื่อไหร่มึงจะเลิกทำตัวเป็นหมอผีสักทีวะชาวบ้านแถวเนี้ยเขาคิดมึงเป็นบ้าไปแล้ว
เรื่องมันก็ผ่านไปสามปีแล้ว
ลูกพุทธก็บอกเองว่าไอ้ผีตัวนี้มันอาฆาตยังไงมันต้องกลับมา
กูกับไอ้ยอดคิดเหมือนมึง ว่าทุกคืนเหมือนมีอะไรบางอย่างอยู่รอบบ้านคอยจับจ้องพวกเราอยู่
พี่ยักษ์สัญญากับยี่ก่อนนะว่าพี่ยักษ์จะกลับมา
ได้สิพี่สัญญา
ช่วยกูด้วย
อย่าไปสนใจมัน
เฮ้ยเฮ้ยคนอย่างมึงถ้ามันแน่จริงอ่ะทำไมมึงถึงปล่อยให้น้องมึงถูกผีห่านั่นแดกกระจอกชิบหาย
น้องสาวกูเพื่อนเล่นมึงอะ
คิดว่ากระสุนของมึงจะทำอะไรกูได้ไอ้เหี้ยยักษ์
พายุหนักขนาดนี้พี่ยักษ์จะมาได้ไหมเนี่ย
งานแต่งน้องมันทั้งทีมันต้องมาอยู่แล้ว
ถ้าแย้มยังอยู่ด้วยก็คงจะดีเนาะ
แม่ทำไมเราไม่ลงไปข้างล่างอะ
พี่
ไม่น่าเข้ามาเลยกู
ตายหากันทุกคน
ไอ้สัตว์มันเลื้อยมันงูไปแล้ว
แม่
ยี่อยู่ไหนลูก
แม่
อีผี มึงเอาลูกกูคืนมา
แม่ช่วยยี่ด้วย
เย้
เจ๊
แย้ม แย้มทรมานเหลือเกินให้ช่วยแย้มด้วยนะ เจ๊จะช่วยแย้มยังไง
แย้มอยากได้ร่างเจ เอาร่างเจมาให้แย้มนะ
ค่ะมากันเรื่องที่ต่อไปนะคะ กับ Joker: Folie à Deux ค่ะ Folie à Deux เนี่ยเป็นโรคที่ สอง คนเนี่ยได้ใกล้ชิดกันมาก ๆ โดยอ้างอิงมาจากจิตเวชนะคะ เท่าที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยโจ๊กเกอร์หรืออาร์เธอร์เฟล็กนะคะของวาคีฟินิกนะคะ ในภาคนี้เนี่ยได้มีการเปิดตัวเลดี้กาก้ารับบทเป็นแฮร์รี่ควีนนะคะ ที่เจอกันโดยตกหลุมรักกับโจ๊กเกอร์ที่โรงพยาบาลจิตเวชอ่าเวกแฮมนะคะของเมืองกอตแฮมนั่นเองนะคะโจ๊กเกอร์จะน่าติดตามยังไง ไปรับชมกันได้ในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่ สอง ตุลาคมเป็นต้นไปค่ะ
ต้องไปดูให้ได้นะครับ นักแสดงเขา
จริงค่ะ
ทั้งเลดี้กาก้า
เลดี้กาก้าร้องเพลงเสียงอย่างนั้น มาแสดง น่าติดตามชมมากเลยค่ะ โจ๊กเกอร์นี่ก็ยิ้มแฉกยิ้มฉีกแหม
Two years ago, the name Arthur Fleck hit Gotham like a hurricane.
The trial of the century.
They believe Arthur Fleck to be some kind of martyr. Well, he's not. He's a monster.
When you're smiling, when you're smiling,
When I first saw Joker, when I saw you,
the whole world smiles with you.
For once in my life, I didn't feel so alone anymore.
When you're laughing, oh, when you're laughing, the sun comes shining through. For once in my life, I have someone who needs me.
How about you, Arthur? Do you still think you're a star?
Showtime.
The whole world smiles with you.
You can do anything you want.
The
You're Joker.
Look around, look at all these people. I will no longer allow any of you
So stop your sighing
to keep me down.
Be happy again.
I got the sneaking suspicion that we're not giving the people what they want.
It's okay, baby. Let's give the people what they want. Sing hallelujah, come on, get happy. Get ready for the judgment day.
ถึงเรื่องยิ้มนะครับ มากันที่เรื่องที่ สาม ดีกว่านะครับ กลับมาที่เรื่องสยองขวัญกันดีกว่า
ค่ะ อืม
พูดถึงเรื่องยิ้มเมื่อกี้เรามากับเรื่อง Smile สอง นะครับ Smile ยิ้มสยอง
อื ม
สอง ว่าด้วยเรื่องราวของ Sky Lightly นะครับ นักร้องระดับโลกนะครับ ผู้กำลังเริ่มต้นทัวร์ New World นะครับ เริ่มพบกับเหตุการณ์ที่น่าสะพรึงกลัวมากขึ้นนะครับ เมื่อเธอได้เห็นผู้คนมากมาย มีรอยยิ้มที่แปลกประหลาดนะครับ น่าสะพรึงกลัวอย่างมาก รอบๆตัวเธอนะฮะ ความสยองขวัญนะครับเริ่มทวีคูณรุนแรงมากขึ้นนะครับ กับความกดดันที่เกิดจากชื่อเสียงของเธอนะครับ ถาโถมใส่ สกายก็ถูกบีบนะครับให้เผชิญหน้ากับอดีตที่ดำมืดของตัวเองสำหรับใครที่อยากติดตามเรื่องราวนะครับปริศนารอยยิ้มอันน่ากลัวในเรื่องนี้นะครับ ก็สามารถติดตามได้ Smile สอง นะครับ ในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่
อืม
สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะฮะ
ค่ะ เรียกได้ว่าน่าขนลุกกันเลยทีเดียวนะคะได้ชม
น่าขนลุกนะ
teaser กันแล้วแล้วแบบว่าอุ้ยไม่กล้าไปดูเหมือนกัน
ผมดูภาคแรกนะผมก็นอนไม่หลับนะฮะ
<laughs> เป็น โหใครมายิ้มให้ไม่ไม่ไม่หลบตาค่ะ
<laughs> ไม่ไม่มองนะ
<laughs> ไม่มองหน้านะคะ
I need you to listen to me. Something really bad happened. You remember Louis Fergoli?
From high school?
I went to his apartment. But when I showed up... Louis?
No! No! No, get away from me!
What? He was smiling at me.
Ladies and gentlemen, Sky Riley. You are in the middle of a big world tour.
You okay?
I keep seeing this face everywhere.
This thing is a parasite. You witnessed a death. Now it's latched onto you.
nine one one, what's your emergency?
I've traced a string of deaths to you. Nobody has survived longer than a week.
Sky, pull it together and get back out there. No, I will not let this thing use me.
How do we stop it?
We need to kill you first.
What? We have to end it! No matter what! You're not in control! I am!
I need to stop it, but I don't know how.
ยิ้มแบบสยองขวัญกันแล้ว มาดูยิ้มแบบอบอุ่นบ้างนะคะ กับ The Wild Robot นะคะ หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้างค่ะ หุ่นยนต์ผจญภัยในป่ากว้างเป็นแอนิเมชันที่เริ่มเรื่องโดยที่รอสซัมนะคะ หรือ Unit เจ็ดหนึ่งสามสี่ ค่ะ ได้หลุดจากการขนส่งนะคะ ไปที่เกาะแห่งหนึ่งค่ะ ซึ่งมีสรรพสิ่งน้อยใหญ่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กสัตว์ใหญ่นั่นเองค่ะ แต่ได้ไปพบกับไข่ห่านหรืออได้เจอกับน้องเป็ดน้อยห่านน้อยนะคะ อันนี้เป็นห่านหรือเป็ดก็ ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ก็พิจารณาเอาเอง
ต้องพิจารณากันเองนะคะ สิ่งที่น่าสนใจก็คือการที่น้องหุ่นยนต์ตัวเนี้ยต้องได้รับการเลี้ยงดูเป็นคุณแม่ให้น้องห่านได้เติบโตไปในฝูงที่อพยพในอนาคตนะคะน่าสนใจขนาดไหนก็ไปติดตามรับชมในวันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมนี้ค่ะ ในโรงภาพยนตร์นั่นเองค่ะ
เห็นมีคนพากย์เป็นใครนะฮะ
เป็นอ๋อคนภาคภาคไทยนะคะ เป็นคุณนิโคเทริโอ เป็นนักร้องยุค เก้าสิบ ของเรานั่นเอง และน้องเป็ดน้อยตัวนั้นนั้นได้รับภาคโดยน้องทิกเกอร์นะคะ หรือลูกลูกชายของคุณนิโคเทริโอนั่นเองก็คือเป็นแม่กับลูกได้ภาคร่วมกันนะคะ
อืม น่ารัก ใช่
เป็นหุ่นยนต์กับน้องเป็ดได้ดู
น่ารัก
teaser แล้วก็แบบน้ำตาซึมกันเลยทีเดียวนะคะแล้วก็
อืมน่าน่าติดตามอบอุ่นเนาะ
อบอุ่นมากนะคะ
อืม
ว่าแบบว่าแม่ลูกกันนะเนาะมาพากย์ร่วมกันก็น่าน่าติดตามชมกันนะ
น่าติดตามครับ
Incident report. At oh three hundred hours, a number of Universal Dynamics robots were lost in a typhoon. Chance of recovery is unlikely.
Do you need assistance?
Aggression detected. I see your problem. Processing language.
You need to learn how things work on this island.
Hello.
Goslings imprint on the first thing they see, which would be you. You're his mother now.
I do not have the programming.
No one does. He needs to swim and fly.
Swimming's easy. I can teach him the way my mom taught me. Swim! He's a runt. His chances aren't super good.
I will protect him.
He's got to leave this island by fall.
Right, Bill?
It is more dangerous for him than anyone else. But he has a chance. If where his wings end, his heart can pay the balance.
You are not easy to find. You are defective. I feel fine. You should not feel anything at all.
Mom?
No! Sometimes, to survive, we must become more than we were programmed to be. I will protect all of you.
You are ordered to return home.
I am already home, and I am a wild robot.
มากันเรื่องต่อไปนะครับ เมื่อกี้ Joker เป็น ดี ซี ไปแล้วใช่ไหม
จริงค่ะ
ผมพามาเวลมั่งดีกว่า
อืม
กับเรื่อง Venom The Last Dance ครับ Venom The Last Dance นะครับว่าด้วยเรื่องราวของเอ็ดดี้กับ Venom นะครับที่ในภาคนี้เนี่ยเขาเข้าตาจนและตกที่นั่งลำบากอย่างมากนะฮะเพราะถูกไล่ตามจากทหารทั้งกองทัพไม่พอนะครับยังจะถูกปลิดหัวจากบรรดาปรสิตซิมไบโอตนะครับจากต่างดาวตัวฉกาจมากมายเลยนะครับในภาคนี้นะฮะทั้งสองนะครับต้องผ่านการต่อสู้รบครั้งยิ่งใหญ่นะครับและการตัดสินใจครั้งสำคัญนะครับซึ่งจะนำไปสู่การปิดม่านการต่อสู้ร่วมกันของเอ็ดดี้และ Venom นะฮะสำหรับ Venom ภาคนี้นะครับก็เป็นภาคสุดท้ายแล้ว อยากให้ทุกคนนะครับเข้าไปให้กำลังใจคู่หูสองคนนี้ได้นะครับในโรงภาพยนตร์ตั้งแต่วันที่
อืม
ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปครับ
อืม เรียกได้ว่าเดินทางกันมายาวนานทีเดียวแล้วเข้ากับเวนอมนะคะว่าแบบมีทั้งหมดกี่ภาคนะสาม
ยาวนานนะ สามสี่
สามภาคสามสี่ภาคแต่ภาคนี้เป็นภาคสุดท้ายแล้วนะคะก็เป็นกำลังใจให้เวนอมด้วยนะคะว่าจะผ่านอุปสรรคในเรื่องราวเรื่องนี้ได้หรือเปล่าค่ะ
สามสี่ภาคนะประมาณนั้น ใช่ ยี่สิบสาม ตุลาคมเป็นต้นไปเลยนะ
My home has found us.
You should probably know that I have a really dark and unpredictable side to me.
Stop speaking.
I'm giving you a chance, sweetie.
Say when.
When?
What are you?
We are.
We are Venom!
We are.
Venom!
No.
Oh!
Yeah, we
We
are Venom. We're gonna need to work on that.
Delicious! You take me to all the finest places.
I need time off.
We always knew it was impossible.
Ground control to Major Tom.
That we were alone in the universe.
Take your protein pills and put your helmet on.
And it's our job to make sure that remains a secret.
Let's go get him.
Oh, shit!
This is Major Tom to ground control.
We are fugitives.
Stepping through the door.
On the run, in the shit.
We are living the dream, my friend.
You mean it?
No!
Eddie Brock!
Missus Chen!
Hello!
There has to be a reason they're after us.
Eddie, my home has found us.
Jesus Christ!
There's an army coming that cannot be beaten.
As long as Venom lives, everyone, everything will end.
We may not make it out of this alive, buddy.
Eddie, the time has come.
Be honest with me. How fast do you think you can get that thing to go without killing it?
Only one way to find out!
มาที่เรื่องต่อไปกันบ้างค่ะโดเรมอนโนบิตะ Earth Symphony ค่ะ ว่าด้วยเรื่องการผจญภัยครั้งใหม่ของโดเรมอนนะคะ ที่เมื่อเสียงดนตรีเนี่ยหายไปจากโลกนี้ และโนบิตะเนี่ยมีการซ้อมดนตรีกันอยู่ที่โรงเรียนนะคะ และมีหญิงสาวปริศนาชื่อมิกะนะคะ ได้ปรากฏตัวและเชิญพวกโดเรมอนไปที่วิหารฟาเล่บนดาวเคราะห์ที่มีแต่เสียงดนตรีเป็นการขับเคลื่อนพลังงานค่ะ มิกะนะคะกำลังออกตามหาเวอร์ทูโอโซนะคะยอดนักดนตรีที่ต้องมาเล่นดนตรีเพื่อกอบกู้วิหารค่ะโดยพวกโดเรมอนนะคะ ใช้ของพิเศษที่มีชื่อว่าใบประกอบวิชาชีพนักดนตรีค่ะ จะเป็นอย่างไรนะคะ ก็ไปติดตามชมในโรงภาพยนตร์ทุกวันที่ สาม ตุลาคมนี้นะทุกโรงภาพยนตร์ค่ะ
เธอมาจากไหนน่ะ ว้าว มันปิ๊งขึ้นมาเลยล่ะ
เสียงเพี้ยนๆแปลงหลุดโลกอย่างนั้นนะ
คือเสียงโนจากโนบิตะจอมเหนื่อยนักยังไงล่ะ <laughs> ถ้ามีสิ่งนี้แล้วก็ <laughs> สำเร็จแล้วเท่านี้ก็ไม่ต้องเรียนดนตรีอีกแล้วล่ะ
แต่ทุกๆอย่างที่เป็นเสียงดนตรีเนี่ยมันหายจากโลกไปหมดเลยนะ
เอ๊ะ ก็ไม่เห็นเป็นไรนี่
เฮ้ย ถ้าดนตรีหายไปแล้วอะโลกจะกลายเป็นยังไงอะ
นี่มันอะไรนะ เด็กคนนั้นกำลังร้องเพลงอยู่
ไปกันเลย
เริ่มสนุกขึ้นมาแล้วสินะ
ยินดีต้อนรับสู่วิหารฟาเร่
วิหารฟาเร่
ฟาเร่ก็คือดนตรีครับ พวกเราเป็นยอดนักดนตรีเหรอ
อยากให้ช่วยฟื้นฟูวิหารฟาเร่แห่งนี้ให้หน่อยครับ
ถึงตาพวกเราออกโรงแล้วล่ะ
เศร้าเหลือเกิน
อย่าเลยนะเกิดอะไรขึ้นเนี่ยฮะ
ไม่มี เสียงเลย ใช้เสียงดนตรีของพวกเราเพื่อปกป้อง
โลกใบนี้ ดาวดวงนี้
เอาไว้ให้ได้
ได้เล่นดนตรีกับทุกคนเนี่ย สนุกจังเลยนะ
เอาละนะ ทุกคน โดราเอมอน เดอะมูฟวี่
ตอนโลกแห่งซิมโฟนี
ของโนบิตะ
และนี่นะคะคือหนังทั้งหมดในเดือนตุลาคมนี้ค่ะ ที่เราได้คัดสรรมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันในเดือนนี้ค่ะ
และทุกท่านนะครับสามารถติดตามรับชมภาพยนตร์เหล่านี้ได้ในทุกโรงภาพยนตร์เลยนะครับ
แล้วมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะคะ ในทุกสิ้นเดือนค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ